จ้าเอ๋พ่อลูก เอ้ยนอนด้วยกันเลย หนูถูกแม่ทิ้งเหรอ ฮะ ใบเงิน ใบเงินถูกแม่ทิ้งเหรอลูก ฮะ หนูถูกแม่ทิ้งเหรอ แม่หนูไม่เอาหนูแล้วใช่ไหม แม่หนูไม่เอาหนูแล้วแม่ใบบุญไม่เอาหนูแล้วเหรอลูกไปอยู่อีกห้องนึงแล้วนะคะใบบุญอะ ใบบุญไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะคะไปอยู่อีกห้องทางที่เดิมของเขานะคะเขาจะชินห้องที่เป็นห้องของ ของข้าวตังอยู่นะคะข้าวตังสมชายอยู่นะเขาไปอยู่ห้องนั้นนะคะ ใบบุญน่ะเขาทิ้งลูกเขาไว้อยู่กับพ่อวิเศษนะคะ น้องใบเงินก็จะมานอนกับพ่อวิเศษแต่เล็กตั้งแต่แม่เขาอยู่แล้วแหละ แต่ก่อนใบบุญอยู่ที่นี่ก็ก็ปล่อยลูกให้ลูกนอนกับพ่อวิเศษตลอดเหมือนที่แม่แกงเคยถ่ายคลิปนะคะ จนตอนนี้จนแม่เขาทิ้งไปแล้วนะคะแม่เขาไม่เลี้ยงลูกเขาแล้วนะคะเขาก็ยังอยู่กับพ่อวิเศษเหมือนเดิมก็มานอนกับพ่อวิเศษตลอดนะคะ น่าสงสารมากๆเลยถูกแม่ทิ้ง เด็กน้อยโอ้ยนี่หางใครอย่าบังลูกเยสตองคนสวยของเรา หางนี่เป็นฟูเลยนะคะสตองนี่ตัวใหญ่มากเนี่ย ตัวใหญ่มาก แม่ทิ้งหนูไป แต่หนูก็ยังมีพ่อพิเศษอบอุ่นนะลูกนะนอนด้วยกันนะ นอนกับพ่อพิเศษอบอุ่นนะ เมื่อเช้านี้พ่อพิเศษก็นอนทั้งอื้อทั้งฉี่เต็มไปหมดเลยนะคะแต่ลูกก็ไม่อยู่ด้วยลูกลุกหนีเลยเพราะว่าพิเศษทั้งอื้อทั้งฉี่ใส่เต็มเลยนะคะ แม่เกียงต้องทำงานหนักเลยนะเมื่อเช้าเนี่ยนะคะ อื้อฉี่เต็มเลย แล้วก็น้องกีวี่อีกนะคะทำงานหนักเลย โอ้ยยายข้าวสวยมอง ยายข้าวสวยมองใหญ่เลยสวยจ๋า สวยจ๋าสตาร์สตาร์คนสวยสตาร์คนสวยสตรองคนสวยดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย เฮ้ย สวยจังเลยลูก เอ๊ะสวยจังไปนอนข้างน้องไปนอนเป็นเพื่อนน้องหน่อยไปไม่ต้องมานอนแต่ตักแม่ไป อุ้ยนี่นี่นี่เนี่ยนอนข้างน้องนี่อ่ะ อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนอนข้างน้องนะ ไม่ต้องมานอนแต่ตักแม่ ให้แม่ได้อยู่แบบสบายบ้างลูกๆก็จะนอนแต่ตักอย่างเดียว เออนอนซะนะลูกนะนอนกับพ่อพิเศษนะหนูไม่มีแม่ก็ไม่เป็นไรนะนอนกับพ่อพิเศษไป อบอุ่นเหมือนกัน ใบบุญเขา เป็นคนชอบสันโดษเป็นแมวชอบสันโดษอะนะคะ เขาชอบอยู่คนเดียวของเขา เขาก็จะปีนป่ายของเขาเป็นเรื่องธรรมดาของเขานั่นแหละนะคะ ทีนี้เขา เขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่สนใจลูกเขาเลยนะ บางทีก็สงสารใบเงินเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร อยู่ในนี้แหละ นอนในห้องเดียวกับแม่นี่แหละนะคะ กับพ่อวิเศษของเขานะคะ เออ อ่ะ นอนซะลูกนะ แค่นี้นะครับ นอนก่อนครับ สวัสดีครับ